ฝนตกพรำๆในวันที่ฟ้าเทาหนักกว่าทุกวัน กรลูกชายวัยสามสิบปลาย กลับมาที่บ้านเก่าหลังเล็กกลางชานเมืองที่เขาเคยเติบโตมา บ้านไม้สองชั้นหลังเดิม กลิ่นฝน กลิ่นดิน กลิ่นไม้ เปียกชวนให้หายใจลึกขึ้นราวกับจะกลืนอดีตทั้งชีวิตเข้าไป วันนี้เป็นวันครบรอบการจากไปของพ่อปีที่ห้าแล้ว กรไม่ได้กลับมาที่นี่เลยหลังจากพิธีวันนั้น มันไม่ใช่เพราะเขาไม่ว่าง แต่เพราะเขายังไม่พร้อมจะเผชิญกับบ้านหลังที่ไม่มีเสียงของพ่ออีกต่อไป เขาเดินเข้าบ้าน เปิดประตูที่ยังส่งเสียงเอี๊ยดเหมือนเดิม แล้วสายตาก็สะดุดกับรองเท้าหนังคู่เก่าที่วางชิดประตู มันคือรองเท้าคู่เดียวที่พ่อใส่ตลอดหลายสิบปี ใส่ไปส่งเขาที่โรงเรียน ใส่ไปตลาด ใส่เดินรอบหมู่บ้าน รองเท้าสีดำด้านหนังแตกนิดๆ พื้นสึกจนบาง แต่ยังถูกวางไว้อย่างเรียบร้อย เหมือนรอเจ้าของกลับมาใส่ กรยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอยู่นานมาก โดยไม่มีคำพูดใดออกมาจากปาก เขาเดินไปในห้องนั่งเล่น กลิ่นเก่าที่ไม่เคยจางหาย ทำให้ความทรงจำถาโถมเข้ามาอย่างไม่มีเกราะ เขานั่งลงบนโซฟาเก่าตัวเดิม หลับตาแล้วได้ยินเสียงฝีเท้าของพ่อขึ้นบันไดขึ้นลง เสียงหนักๆช้าๆ ที่เขาเคยบ่นว่าเสียงดังเกินไปจนรบกวนเวลานอน พ่อเดินเบาๆไม่ได้หรอ เขาเคยพูดแบบนั้น นี่เบาแล้วนะ เสียงตอบพร้อมหัวเราะเบาๆดังกลับมา กรเคยคิดว่าเสียงเหล่านั้นน่ารำคาญในวัยเด็ก เขาอยากมีบ้านเงียบๆ บ้านที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ความคิด แต่ในวันที่ไม่มีเสียงใดๆเลย เขากลับโหยหาเสียงฝีเท้าหนักๆนั้นแทบขาดใจ เขาลืมตามองไปยังบันไดที่ว่างเปล่า เสียงเหล่านั้นไม่มีอยู่แล้ว มีเพียงความเงียบกับความคิดถึงที่บีบหัวใจ เขาหยิบหมอนข้างๆขึ้นมากอดไว้แน่นๆ แล้วพึมพำเบาๆ เหมือนอยากให้ใครบางคนได้ยิน พ่อ เสียงเดินของพ่อไม่ได้รบกวนหนูเลยสักนิด คืนนั้นเขานอนไม่หลับ จึงลุกขึ้นไปที่ห้องของพ่อ ห้องที่ไม่ได้มีใครเปิดเข้าไปเลยตั้งแต่วันสุดท้าย กรค่อยๆเปิดประตูเข้าไป กลิ่นของพ่อยังอยู่ มันเป็นกลิ่นที่บอกไม่ได้ว่าเป็นน้ำหอม ผงซักฟอก หรือเพียงแค่ความทรงจำที่ค้างคา เขานั่งลงข้างเตียง เหลือบเห็นกล่องไม้เล็กๆซ่อนอยู่ใต้เตียง เป็นกล่องที่ทำจากไม้สักเก่า ตรงมุมมีรอยถลอกเหมือนถูกเปิดบ่อยๆ ในกล่องนั้นมีจดหมายฉบับหนึ่ง เขาหยิบขึ้นมาอ่าน มันเป็นจดหมายที่พ่อเขียนถึงเขาแต่ไม่เคยส่ง ลูกอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงพูดน้อย ทำไมถึงไม่ชมลูกบ่อยๆ แต่ทุกเช้าที่พ่อใส่รองเท้าคู่นั้น พ่อภาวนาให้ลูกไปถึงที่หมายปลอดภัย และทุกคืนที่พ่อวางมันลง พ่อขอบคุณที่ลูกกลับมาถึงบ้านอีกครั้ง เขาเห็นอีกซองหนึ่ง ข้างในเป็นภาพวาดดินสอ รูปของเขาตอนเด็กกำลังจับมือพ่อไว้แน่นๆ หน้าภาพนั้นเขียนว่า วันที่ลูกเดินได้ครั้งแรก พ่อสัญญากับตัวเองว่าจะเดินไปข้างลูกให้ได้นานที่สุด มือของกรสั่นเล็กน้อย เขาก้มลงแตะกล่องนั้นด้วยความอ่อนโยน แล้วร้องไห้ออกมาเงียบๆใต้แสงไฟสีส้มของโคมเก่า ราวกับในห้องนี้ยังมีมือของพ่อวางอยู่บนไหล่เขา วันรุ่งขึ้น กรตื่นเช้ากว่าทุกครั้ง แสงเช้าสีทองสอดส่องม่านลงมาบนพื้นไม้ เขาเดินลงบันไดในจังหวะเดียวกับเสียงฝีเท้าของพ่อตอนยังอยู่ มันเป็นจังหวะที่เขาคุ้นเคยโดยไม่รู้ตัว เขาเปิดหน้าต่าง เห็นแสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านม่านฝุ่นที่คลุมทุกอย่างในบ้าน เสียงนกร้องจางๆ กับลมเย็นของเช้าแรกในฤดูใหม่ เขาเดินไปหยิบรองเท้าหนังคู่นั้นขึ้นมา พื้นมันบางจนไม่น่าใส่ได้แล้ว แต่เขากลับค่อยๆสวมลงบนเท้าของตัวเอง เหมือนพิธีกรรมบางอย่าง มันพอดีแบบแปลกประหลาด เหมือนมันสร้างมาเพื่อเท้าของเขาตั้งแต่ต้น แม้มันจะเก่า มันจะยังมั่นคง เขาเดินช้าๆไปตามทางหน้าบ้าน ก้าวผ่านแสงเงา เสียงนก และความทรงจำของทุกเช้าที่พ่อเคยเดินเคียงข้างเขาอย่างเงียบๆ เขาเดินไปยังประตูรั้ว ก้มลงแตะหญ้าที่เคยเดินผ่านกับพ่อ เหมือนอยากบอกโลกว่า เสียงที่เงียบที่สุด บางทีมันก็ดังในใจได้มากที่สุด ก่อนกลับเข้ากรุงเทพ กรยืนหน้าบ้านอีกครั้ง รองเท้าคู่นั้นยังอยู่ที่เท้าเขา เขาไม่ได้ถอดมันเลยตลอดสองวันที่ผ่านมา มันเริ่มเสียดเสียดตรงส้น แต่มันทำให้เขารู้สึกมั่นคง ราวกับเดินอยู่บนรากไม้ เขามองถนนเส้นเดิมที่เขาเคยเดินไปโรงเรียนกับพ่อ มือหนึ่งของเขาลูบหลังรองเท้าเบาๆเหมือนบอกลา ทั้งกับรองเท้าและกับตัวตนของพ่อที่เขาเพิ่งได้รู้จักจริงๆ เขาหันกลับไปมองบ้านหลังเดิมอีกครั้ง แล้วพูดเบาๆว่า พ่อ ขอบคุณนะ ที่อยู่ข้างลูกเสมอ แม้ไม่ได้พูด เขาไม่ได้ร้องไห้เหมือนเมื่อวาน แต่เขารู้สึกอุ่นในอกเหมือนบอกกำลังถูกกอดอยู่ กรเดินจากบ้านไปช้าๆ รองเท้าหนังสีดำคู่เก่าสะท้อนแดดอ่อนๆ ระหว่างฝีเท้าที่หนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทางเขาหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วพับเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านใน เหมือนฝากหัวใจไว้กับความรักที่เงียบงันของพ่อ เพราะครั้งนี้เขารู้แล้วว่าพ่อไม่เคยจากไปไหน แค่เขายังไม่เคยสวม ความรักของพ่อก่อนจนถึงวันนี้ วันทำงานวันแรกหลังกลับจากบ้านเก่า กรหยิบรองเท้าหนังของตัวเองขึ้นมาสวม เห็นรอยปริที่ส้นรองเท้าเก่าของพ่อยังฝังในความทรงจำชัดเจน เขาเดินออกจากห้องพักใจกลางกรุงเทพ สวมสูทเรียบร้อย แต่น้ำเสียงในใจยังคงเต็มไปด้วยความนิ่งอุ่นแบบที่พ่อเคยมี ตลอดทางเดินไปสถานีรถไฟ เขาเงียบ ไม่ฟังเพลง ไม่เช็คมือถือ ปล่อยให้เสียงฝีเท้าตัวเองพาไป เหมือนกำลังฟังบทสนทนากับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน เขามาถึงบริษัทก่อนเข้าประตู เขาหยุดและหันไปมองเงาของตัวเองที่สะท้อนในกระจก เงานั้นไม่ได้มีแค่เขา มันมีเงาของพ่ออยู่ข้างๆเสมอ กรยิ้มเบาๆและเดินเข้าไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่เคยได้ยิน แต่รู้ดีว่ามันอยู่ที่กับเขามาตลอดทาง เขาไม่ได้เดินคนเดียวอีกแล้ว และเขาจะไม่ลืมว่าความรักของพ่อไม่ได้อยู่แค่ในคำพูด แต่มันฝังอยู่ในทุกฝีเท้าที่เขากำลังก้าวไป